สวัสดีครับ ผมนายวิชิต ระวาเสริฐ วันนี้ผมจะมานำเสนอการแสดงผล 7 Segment นะครับ เสนออาจารย์วิทยาชำนาญภัย วัตถุประสงค์ 1. เพื่อเรียนรู้การใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ MCS 51 2. เพื่อเรียนรู้การใช้โปรแกรม Proteus 3. เพื่อฝึกการเขียนโปรแกรม Keil 4. เพื่อศึกษาการทำงานของ 7 Segment ซึ่งต่อแบบ Common Anode นะครับ การต่อ 7 Segment จะมีอยู่ 2 แบบ นั่นก็คือการต่อแบบ Common Cathode และ Common Anode นะครับ ดังเห็นในรูป โดยขั้นตอนแรกเราจะทำการแปลงเลขฐาน 2 ให้เป็นฐาน 16 ก่อนนะครับ ซึ่งตารางนี้ก็เป็นตารางของ Common Anode นะครับ เราจะยกตัวอย่างที่ตัวเลขที่ 7 ครับ ต่อไปคือ block diagram ครับ ก็จะมี Input Microcontroller AT89451 ตัว driver ขับของ segment ก็คือ 74HC374 ครับ แล้วก็ Display ซึ่งเป็น 7 segment ครับ แนวความคิดก็คือตอนแรกก็จะประกาศตัวแปร อันที่ 2 ก็คือจะรับค่าตัวแปรอย่างเช่น รับค่าของฟังก์ชัน delay ของ seg code ที่เป็นของ array ที่ 3 ก็คือเป็นตัวของโปรแกรมนะครับ ให้ค่า i เริ่มต้นที่ 0 และให้นับขึ้นเรื่อยๆจนถึง 9 พอถึง 9 แล้วก็เริ่มนับใหม่นะครับ แล้วก็จบโปรแกรมแล้วก็กลับไปที่เดิมครับ ตัวอย่างของโปรแกรม hi เราจะให้มีค่าเป็น 1 lo เราจะมีค่าเป็น 0 แล้วก็เราจะประกาศ seg code จะเป็นฟังก์ชันของ array นะครับ ซึ่งเก็บตัวที่เราแปลงค่าจากเลขฐาน 2 ให้เป็นฐาน 16 นั่นเอง ตัวที่ 3 ก็คือเป็นคำสั่งของค่า delay ครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวโปรแกรมที่ใช้ในการสั่งการให้นับเลขตั้งแต่ 0 จนถึง 9 แล้วกลับมานับเป็น 0 แล้วก็ถึง 9 ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนแรกก็คือจะให้ค่า i เป็น 0 แล้วก็ให้ค่า i เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปจนถึง 9 แล้วก็มานับใหม่ที่ 0 อีกนะ โดยใช้ delay เท่ากับ 1,000 หรือ 1 วินั่นเองครับ เราจะไปดูตัวอย่างของโปรแกรมนะครับ นี่คือตัวอย่างคือนับตั้งแต่ 0 จนถึง 9 แล้วก็กลับมานับใหม่ครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอครับ